โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะลองเอาบอมหมูนะครับมายิงกับมัมมี่ใน patch ใหม่นะครับก็มาดูนะครับว่าบอมหมูปืนเก่าๆของเรานะครับจะยังสู้พวกมัมมี่พวกนี้ไหวหรือเปล่านะครับนะยังไงก็เราชมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็ฝากกระทืบไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์ด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ข้างบนมีมัมมี่ตัวหนึ่งครับผมเรายิงเลย โอเค เอาสุด เอาสุดโอเคแตกหนึ่งครับผม สวยแล้วสัตว์เลี้ยงผมฆ่าเนี่ยผมไม่ได้ฆ่าแล้ว โอเคครับก็เดี๋ยวนี้มันก็มีสัตว์เลี้ยงแบบว่าไว้สู้กับมัมมี่แล้วนะครับ อืม ไปแล้วก็จัดเลยครับบอมหมูเรา อย่าไปหยอง อย่าไปหยองครับผมได้มาหนึ่งคิว หนึ่งคิวแล้วครับจังหวะนี้ ไปครับก็เอ้ย มีเอฟเฟกต์อะไรเขาบนหัวมันมีคนปาอะไรมาไม่รู้เมื่อกี้ ต้องยิงด้วยนะทุกคนอย่าลืมนะครับจิบหายละแม่งมาละ แม่งมาแล้วอุ้ย แตกหนึ่ง โอเค จะตุยละ โอเคเรียบร้อยครับ จัดไปครับ โอ้ยโดนล็อกโอ้ย เออ ยิงไปเลยครับผม โอ้โหเฮีย <laughs> เยอะจัด เยอะจัด ปุ๊บมีอะไรปาให้หมดมีอะไรปาให้หมดโอ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับผม <laughs> ผมว่าบอมหมูแม่งไม่น่าไหวว่ะ นะครับแต่ว่าก็ก็ได้ยิงกันนะนะครับแต่แม่งมัมมี่ด้วยความที่ skill อะไรเงี้ยมันเต็มห้องเลยครับผมก็เลยแบบว่า อืมบอมหมูอาจจะตก meta ไปก็ได้ครับใครจะรู้เนาะ นะครับแล้วห้องนี้ผม no เต็มด้วยผมเป็นคนสร้างเองนะครับก็ no พวกบอมจีจีอะไรเงี้ย มาดูดีกว่าว่าคนน่ะมันจะมีชีวิตรอดยังไงนะครับสำหรับ patch นี้นะครับผมว่ามัมมี่แม่งยังไงก็ได้เปรียบแล้วตอนเนี้ยคือเราก็ไม่รู้แล้วก็ no ไปเยอะเลยครับ นี่เราใส่เลย ใส่เลย ใส่เลย อืมโอเค รวมเพื่อนๆรวมมาแล้วรวมมาแล้วระวัง โอเคตุยครับผม หลังเข้าช่วยยิงก่อน โอเคครับแตก มาแล้ว เออเอาดิ มีปะเนี่ย อันนี้ตัวปลอมตัวจริงวะแม่งต้องมานั่งดูมัมมี่ครับว่าใครตัวปลอมตัวจริงนะครับก็ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะช่วงนี้ skill มัมมี่คือมันเยอะมากครับแล้วแบบว่า ยังไงมัมมี่มันก็ได้เปรียบคนแล้วนะ patch ปัจจุบันนะครับทุกคนไม่ต้องแบบว่าบูลลี่นะนะว่าเฮ้ยมัมมี่แม่งจะสู้คนได้ไงวะอะไรเงี้ยปัจจุบันคือสู้ได้แล้วนะครับย้ำนะครับผมบอกจากผ่านจากคลิปนี้เลยนะว่ามันสู้ได้แล้วจริงๆนะทุกคน นะครับผม โอเคข้างล่างมีตัวหนึ่ง ไปไหนแล้ววะ ขึ้น เอ้าหายไปไหนแล้ว ไม่รู้ เอ้า ทำอะไรพี่ มามอบดีกว่า เข้าโกดังไปแล้วครับ มัมมี่หนีไปแล้ว สำหรับส่วนตัวนะครับผมคิดว่า patch ปัจจุบันนะครับปืนทอมสันตอนนี้ก็น่าจะติด meta นะครับปืนทอมสันเนาะ วันนี้ผมขอเก็บกระสุนกันแล้วกันนะครับ มาวิ่ง ขึ้นตึกเลยครับ จุดแคมป์มันต้องเล่นบนตึกเท่านั้นนะครับไม่งั้นมันไม่ไหวครับผม เออ แต่ก็ดีนะครับอัพมาใหม่ผมว่ามัมมี่มันได้หือได้อือบ้างครับไม่ใช่แบบ patch ก่อนหน้านี้มัมมี่มัมมี่มันสู้ไม่ได้อะเออ ใครเป็นมัมมี่นี่อยากจะปล่อยจอยอะนะครับ เออ patch นี้ก็ได้เล่นแล้วนะครับ ไปก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์นะคลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์ด้วยแล้วกันนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมมากเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าหนึ่งครบหนึ่งร้อยไลค์นะครับผมจะปล่อยคลิปมัมมี่มาบ่อยๆนะครับทุกคน นะครับฝากกดด้วยนะครับ อีกอย่างก็จะเป็นการเพิ่มการมองเห็นของช่องเราด้วยนะครับอืม หรือจะเป็นคอมเมนต์คอมเมนต์อะไรก็ได้นะทุกคนผมไปช่วยยิงได้อ่ะดิอุ้ยมันเห็นว่ามีคนยิง โอเคครับ ยิงเลยตรงนี้ แตกครับผมสวยผมได้คิวมาแล้วอีกคิวหนึ่งบอมหมูก็ยังเป็นบอมหมูนะครับ มันก็ถึงมันจะแบบว่าไม่ได้แรงเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ว่ามันก็สู้ได้นะครับกับพวกมัมมี่อะไรเงี้ย เอามาเล่นได้นะถูๆถ่ายๆได้นะครับ แล้วบอมหมูตัวนี้มันแจกฟรีด้วยประเด็นนะครับ ล็อกอินครบสิบวันมันได้สิบห้าวันมั้งนะครับ โอเครับมาเล่นแบบว่าฟรีๆนะครับ ใส่กันโต๊ะให้มันหน่อยก็แรงแล้วครับ โอเค อุ้ย โอ้ ไอตัวนี้มันมัมมี่เหรอวะนะเกือบตุยแล้วกูนึกว่าคน เอาดีแตกไปครับสวยครับผม เกิดตรงนี้ซะด้วย แตกไปมึง โอ้ย ชิบหายแล้ว อุ้ยโอ้โห มาเยอะเลยเนี่ย อย่าเด้อตัวใครตัวมันไปแล้วครับ มีไม่ตามเรามาปะ ไม่รู้ป้าดักไปก่อนโอเคเวลาหมดพอดีครับผมชนะครับ ผีไม่ค่อยสู้เลยเออก็จริงตามเมื่อกี้คือผีติ่มมากนะครับเอาจริงก็คือถ้าผีสู้ก็คือมันไหวนะทุกคน มันไหวว่าทุกวงการอะมัมมี่ในแพทเนี้ย โอเคครับแม่งปลาควันอีกแล้วในนี้มีมีแน่นอนครับบนตึกอะ มีปะ อุ๊บมีมีมีตัวนึงผมยิงเลย เฮ้ย โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยดิกูแตก อุ้ม เออตบไหม ตบไปครับ ผมขอเป็นตัวที่ห้าแล้วกันมารอบหน้าเจอกูโอเคโล่แตกโล่แตกงี้เพื่อนเข้าหลังที ผมตบโล่แตกแล้วทีหนึ่ง เฮ้ย ผมตบเองผมตบเองเกิดตรงนี้ก็หวานเจี๊ยบดิครับ มาครับมาที่ราวนี้เลยนะครับ ในท่อน่าจะไม่ work สำหรับปืน bomb นะครับผมจะไปเล่นบนตึกแล้วกันนะครับ ไป วิ่งหรือไม่ก็ต้องไปเล่นตรงสะพานอะ ผมลองจะลองเล่นสะพานดูแล้วกันนะครับผมยังไม่เป็นมัมมี่นะ โอเคมัมมี่ตัวฟรี ยิงเลยครับ อม อุ้มตุยครับผมสวย บนตึกคือเยอะมากเลยตอนนี้ ผมช่วยยิงกันแล้วกัน อืม โดนลงมาน้อง โอ้โหเหี้ยแตกหมดแล้วว่ะ ชิบหายละ เอออุ้ยอันนี้มันเป็นมัมมี่นี่ว่ะชิบหาย มา เฮ้ย เฮ้ย ช่วยอยู่ช่วยอยู่เพื่อนช่วยอยู่โอ้โหเหี้ยชิบหาย อุ้ยกระสุนหมดอีกกู โอ้โหเรียบร้อยยิงไม่ทันแตก แม่งเอ้ยหมดทั้งปืนหลักปืนรองนะครับ meta นี้แม่งต้องเป็น meta ปืนกลเท่านั้นวะทุกคน นะ <laughs> ครับจริงๆทอมสันอะโกง ไม่สนใจ เล่นตึกเหมือนเดิม แต่ตึกแม่งก็นัวเกินว่ะจริง คือเอ้ยเป็นอามี่ได้อะดิ เฮ้ย โอ้แล้วมีตัวอื่น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอเคสวย โอเคสวย <laughs> เฮ้ยแม่งมันจัดเล่นเป็นมัมมี่แม่งมันจัดนะครับ โอเคมีคนวางขี้ตรงนี้ เฮ้ยโอเคโดนทีนึง อุ้ยเอาผมไม่ตุยว่ะ มาครับเอาไปตัวพิษมาเลยครับผม โอเคครับ ง้างระเบิดเลยครับผมแล้วก็ปาไปรอบนึง ปึ้ม โอเคไอ้นี่ตุยแน่นอนเรียบร้อย <laughs> เล่นสะพานกันแล้วกันนะครับแม่งตึกแม่งนัวไปว่ะ จังหวะแรกคือแบบว่าไม่ไหวครับ สะพานสะพานก่อน มีใครจะเล่นกับผมไหม โอ้โหเป็นดัมมี่ฮะ สองรอบติดเนี่ยนะ ใช่ไหมเนี่ย เกมเฮ้ย หกปึ๊บเล่นเป็นตัวปลาพิษนี่แหละเนาะ เฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง โอเคเอ้ยไม่โดนเหรอ ปุ้ม โอเคแตกหนึ่ง ไอ้นี่แตกสองปะ เดี๋ยวเอาในท่อกัน ในท่อมันตบง่ายกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะเอาเอาตัวนี้หลุดโซน ตัวนี้หลุดโซนแล้วครับ แตก สวย มันจะตบแบบ ping ๆนะตัวเนี้ยมันเป็นที่ skill มัมมี่นะครับมันไม่ได้แบบว่าเป็นที่เน็ตผมนะเน็ตผมปกตินะครับแต่ว่าเหมือนแบบว่าแอนิเมชันมันแบบเป็น ping ๆไงก็ไม่รู้นะครับ ปึ๊บ เออ เออเอาสิ ปึ๊บ เอาเป็นตัวนี้มาชาร์จตึกแล้วกัน ตัวฮิวตัวฮิวนะครับ ว่าตัวนี้ไหวว่าตัวนี้ไหวไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่มัมมี่ ไปเลยครับ ไปเลยครับผมนัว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 โอ้ยล่วง โอเคแตกครับผม ไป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 ขึ้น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  ออกมาได้หมดห้องออกมาได้หมดห้อง กระเด็นไปไหนแล้ววะ นี่นี่นี่อยู่นี่ครับ โอเคเรียบร้อย <laughs> มาครับราวนี้เลยครับโอ้โหบอมหมูผมแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับมัมมี่แม่งชนะกันรัวๆเลยนะครับผม ได้ยิงอยู่แค่สองสาม win แรกนะครับที่เหลือก็เละเป็นโจ๊กครับผม ตามนั้นครับบอมหมูอาจจะแบบว่าตก meta นะครับ <laughs> ตามนั้นเลย นะครับตอนนี้ผมเล่นมาตึก มีแน่นอนอ่ะ โอเคมึงเล็งกูเป็นพิเศษเลยใช่ไหม ชิบหายละชวนยิงเพื่อนชวนยิงโอ้โห ไม่เอางี้ดิเพื่อน โอ้โห แตก อืม นั่นแหละครับชัดเจนแล้วครับว่าบอมหมูไม่ไหวกับมัมมี่นะครับผม มาลอง test ได้ดูนะครับ จากบอมที่เคยโหด ตอนนี้เป็นบอมอะไรแล้วก็ไม่รู้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับปืนบอมหมูนะครับก็ลอง test ได้ดูนะครับว่ามันเล่นกับมัมมี่ใน patch นี้ไม่ไหวแล้วนะครับผมก็ คลิปต่อไปจะเป็นปืนอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ